สวัสดีเด้อจ้าตลาดนัดบิกซันหนองวัวซอ อันนี้อันไหนคะนี่ก้อยหอยป่ะจ้ะ
ก้อยหอยก้อยกุ้ง
ก้อยหอย อันเอาลาบเป็ดดีกว่าจ้ะ อันนี้ซุปหน่อไม้ถุงเท่าไหร่ค่ะ
20 บาทจ้ะ
เอาซุปหน่อไม้ถุงนึง เอาลาบเป็ดน้ำเนี่ยจ้ะ อันนี้ปรุงแล้วแม่นบ่จ้ะ
แม่นจ้า
เอาอันปรุงแล้วเนี่ยแหละเอา เดี๋ยว ก้อยกุ้ง โอ้ ยำสาวโคโยตี้ เป็น ซุปหน่อไม้แล้วพี่น้อง
อันนั้นแยกกันเอาไปดู
แยกต้มหน่อไม้อยู่ หน่อไม้อยู่หลังมันแล้วต้ม
เป็นเท่าไหร่ค่ะ เป็นเท่าไหร่ค่ะคุณยาย
70จ้า
70โอเคจ้า ได้ซุปหน่อไม้กับลาบเป็ด จ้า เอา <laughs> ย่างไปนะ พริก บักฮง
ตัวนี้บ่สุกว่านนี่
ปลาส้ม
เก้า สามอัน50เอามาลวดสามอัน
ปลาส้มพี่น้อง
อันนั้นขี้ อันนี้ อันนั้นขี้นี่ไข่
ขนมจีน หมูทอด
เห็นแฟนอยู่บ้านอยู่
บักพริก อันนี้จานนี้เท่าใดนี่จ้ะ เออจักจานนะจ้ะ <laughs> เอาจานหนึ่ง20 บาทป่ะจ้ะ
แม่น
โอเค อันนี้ก็20 บาทคือกันป่ะจ้ะ โอ้ยสะอ่อนซ่อนจ้ะ จ้าโอ้ยพริก20 บาทไม่ได้หลายแถว พริกผักหนอกมะเขือ
แม่ไผป่ะ
<laughs> เนื้อหมู อ๋อแต่แสบแต่กุ้ง
เดี๋ยวนะครับเด้อกุ้งสวยๆพี่
อืม แต่สะอ่อน
บ่เกี่ยวกัน
อืม ปลาแห้ง ไปย่างจน <laughs> ไปย่างจนขาล่า <laughs> แต่สะอ่อนค่ะ ของหวาน ของหวานก็มี หมากม่อน หมากม่อนก็มี ป้าติ๋มละหลงหมองจอดรถแหม เดี๋ยวป้าติ๋มซื้อบักม่วงไว้ใส่หน่อย ป้าติ๋มซื้อบักม่วงบ่รู้ว่าไว้ใส่ อันนี้ ถุงละ20 บาทจ้ะ
หวานมาค่ะ
เอาจัก2 ถุงนะจ๊ะ
3 ถุง 50เอาไว้สองมาจ้ะ
ค่ะเอา3 ถุงเลยจ้ะ
เอาแต่รสหวานมาจ้ะ
บ่จ้ะเอารสบ่หวานน้ำนะใส่จานรสบ่หวานเป็นไรค่ะ
มีแบบเข้มน้ำมันแล้วก็เข้มธรรมดา
เอาเข้มธรรมดาเนี่ยจ้ะ
หวานสองเข้มหนึ่งเนาะ
ค่ะ3 ถุง เดี๋ยวแล้วจ้ะ ค่ะ ป๊อปคอร์น
เค็มหวานช็อกโกแลต อันนี้อะไร
อืม สลัด อืม
ข้างหน้ายังบ่สิ้นเดือนอยู่
อืม เอาจักชิ้นหนึ่งเนี่ยค่ะ จัก ค่ะ หูหมูหนึ่ง
100
จ้ะ หั่นจ้ะ อันนี้ลาบเป็ดป่ะจ้ะ ลาบเป็ด ตาแซ่บแท้ ตาแซ่บ ตาแซ่บ พี่น้องลูกหลาน หูหมูหนึ่ง